ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Guide สวัสดีค่ะ พบกับ Travel Guide กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ สกายวอล์กวัดผาตากเสื้อ สกายวอล์กวัดผาตากเสื้อ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยและหนองคาย จุดชมวิวที่จะทำให้เราเห็นภาพทัศนียภาพแบบพาโนรามาของจังหวัดหนองคาย เห็นแม่น้ำโขงยาวเป็นสาย เห็นเมืองสังทอง และแขวงกำแพงนครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว ตั้งอยู่ที่วัดผาตากเสื้อ ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม อยู่บนเทือกเขา มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ ห้าร้อย เมตร ซึ่งวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคาย ด้วยทางเดินที่เป็นพื้นกระจกใส เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดหนองคาย และเป็นแห่งแรกของประเทศไทย สกายวอล์กกระจกใสแห่งนี้มีความมั่นคงและแข็งแรง สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า สี่สิบ ตัน ส่วนฐานเทคอนกรีตยื่นในระดับพื้นดิน เก้า เมตร มีคอนกรีตยึดฐานรากอีกชั้นหนึ่ง ส่วนเกือกม้าที่ยื่นออกไปหน้าผา หก เมตร ออกแบบกว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร พื้นและราวกั้นสร้างด้วยกระจกใสเทมเพอรามิเนต ที่มีความมั่นคงแข็งแรง ทนทาน หนา สี่ เซนติเมตร รองรับน้ำหนัก ห้าร้อย กิโลกรัมต่อ หนึ่ง ตารางเมตร ยึดเหล็กติดกับฐานชั้นหินด้านล่างหน้าผา ระยะทางทั้งหมด สิบหก เมตร เป็นส่วนทางเดินพื้นกระจกใส สิบห้า เมตร ทางเดินถูกสร้างให้ยึดออกไปบริเวณหน้าผา หก เมตร เหล็กกันสนิมสามารถรับน้ำหนักนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปยืนได้ประมาณ ยี่สิบ คน หรือประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม สกายวอล์กวัดผาตากเสื้อแห่งนี้ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นชมทัศนียภาพบนสกายวอล์กต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นชมทัศนียภาพบนสกายวอล์กได้รอบละ ยี่สิบ คน และจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่สามารถเดินเข้าภายในพื้นที่ที่ยื่นเป็นกระจกได้ครั้งละ ห้า คน ใช้เวลาชมทัศนียภาพได้ไม่เกิน สาม นาที และสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีอายุน้อยกว่า ห้า ขวบ หรือเป็นผู้สูงอายุ ควรมีผู้ปกครองหรือผู้ติดตามดูแลขณะชมทัศนียภาพบนสกายวอล์ก สอง นักท่องเที่ยวต้องเปลี่ยนรองเท้าที่สวมใส่มาเป็นรองเท้าผ้าหรือรองเท้ายางตามที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ สาม ห้ามนำกระเป๋าหรือสิ่งของที่มีโลหะ มีน้ำหนักมากขึ้นไปบนสกายวอล์ก ยกเว้นกล้องถ่ายรูปแบบพกพาติดตัว และโทรศัพท์มือถือเท่านั้น สี่ ห้ามนำเครื่องดื่มหรืออาหารขึ้นไปบนสกายวอล์ก ห้า ห้ามพิง ปีน โหน เขย่า โยก หรือนำวัสดุสิ่งของใดๆ ไปวางบนพื้นกระจก หรือแขวนบนกระจกราวกันตกสกายวอล์กเด็ดขาด หก นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิงสวมกระโปรงต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงก่อนที่จะขึ้นชมทัศนียภาพบนสกายวอล์ก เจ็ด ห้ามวิ่งเล่น หยอกล้อ กระโดดขึ้นลง ขณะชมทัศนียภาพบนสกายวอล์ก แปด ห้ามนักท่องเที่ยวขึ้นชมทัศนียภาพบนสกายวอล์กขณะฝนตกหรือท้องฟ้ามืดครึ้ม มีลมกรรโชกพัดอย่างรุนแรง เก้า นักท่องเที่ยวที่ขึ้นชมทัศนียภาพบนสกายวอล์กให้เดินเรียงตามลำดับการเข้าชม ห้ามเดินแซงกัน และต้องเข้าออกตามทิศทางที่กำหนดไว้เท่านั้น สิบ ห้ามนักท่องเที่ยวที่มีอาการมึนเมา ขึ้นไปชมทัศนียภาพบนสกายวอล์กโดยเด็ดขาด สิบเอ็ด ห้ามนักท่องเที่ยวที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคลมชัก ขึ้นชมทัศนียภาพบนสกายวอล์ก สิบสอง ห้ามนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้ทุพพลภาพนั่งรถวีลแชร์ หรือญาติเข็นรถวีลแชร์ลงบนพื้นกระจกโดยเด็ดขาด สิบสาม ห้ามนักท่องเที่ยวนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดขึ้นไปบนสกายวอล์ก
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ